สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการรีวิวทั้งโลก รายการรีวิวทุกอย่างในโลกใบนี้นะครับ มาแล้วนะครับกับ EP ที่ 26 ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของกินของอร่อยจาก 7-Eleven ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 11 แล้วนะครับ ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ เป็นไอศครีมครับนี่ครับ เป็นไอศครีมวอลโมจิมิลกี้ นะครับเดี๋ยวผมจะชิมเลยนะครับ โอ้ย โอ้เดี๋ยวดูหน้าตามันโอ้โหแบบ เนี่ยต้องน่าอร่อยแน่นอนเลยนะ ชิมแล้วนะครับ อร่อยมาก เนี่ย ข้างในเป็นไอติมรสนม นะ ข้างในเป็นไอศครีมรสนมนะ อร่อยมาก แบบ แป้งโมจินุ่มมากแล้วก็ รสชาติของไอศครีมรสนมแบบหวานกำลังดีอร่อยมาก เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันนะครับ ชิ้นต่อไปครับนี่นะครับ เลย์สแต็กนะครับรสไข่เค็ม นะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดู ได้รสชาติของไข่เค็มเลยแบบรสชาตินัวมาก นัวรสไข่เค็มมาก เดี๋ยวไปดูของชิ้นต่อไปกันนะครับ ต่อไปครับเป็นนี่วะ เป็นโอวัลตินครับ Malt Milk ออกมาใหม่แล้วนะเป็นรส กลิ่น brown sugar นี่ฮะคือแบบ ถ้าใครกินพวกแบบอะไรอะชานมไข่มุกอะไรประมาณเนี้ย นี่แหละ หอมกลิ่น brown sugar อร่อยมาก แล้วก็ไม่หวานจนเกินไปด้วย อร่อย ถ้าใครชอบดื่มชานมไข่มุกเนี่ย ดื่มอันนี้แทนเลยนะ อร่อยมาก เดี๋ยวไปดูของชิ้นต่อไปกันนะครับ อย่างที่ 4 อย่างต่อไปนะฮะ Roller Coaster ครับ นี่ฮะกลิ่นไก่ทอดซอสเกาหลี โอ้ เอา นี่ฮะ มีความเผ็ด อยู่ที่ปลายลิ้นนะแล้วก็ รสชาติเหมือนกินไก่ทอดเลย เหมือนกินไก่ทอดซอสเกาหลีเลย เอาล่ะเดี๋ยวไปดูของชิ้น สุดท้ายแล้วครับชิ้นที่5แล้ว ชิ้นสุดท้ายครับ ชิ้นที่5แล้ว เป็นนมเปรี้ยวครับ โยเกิร์ตพร้อมดื่ม UST กลิ่นผลไม้รวมพัตราดัสมิลยูนิคอร์นบลูฮาวาย คือรสชาติแบบ ดีเลยอ่ะนะ แบบเหมือนล่องลอยเหมือนอยู่ในการ์ตูน <laughs> ยูนิคอร์นเลยนะอร่อยมาก นะครับแบบรสชาติแบบว่า ก็อร่อยนะเหมาะกับเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวทั้งโลก EP ที่ 26 นะครับ ของกินของอร่อยจาก 7-Eleven นะครับ วันนี้มีแค่ 5 อย่างนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเผื่อผมทำคลิปต่อไปนะครับแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ครับในรายการรีวิวทั้งโลกใน EP ที่ 27 นะครับว่าผมจะมารีวิวอะไรนะครับจะเป็นของใช้หรือของกินต้องติดตามนะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ